วันนี้ขอมารีวิวศาลาริมน้ำนะคะ อันนี้เราให้ช่างตีราคามาก็คือว่าด้านล่างเนี่ยเราให้ปล่อยโล่งนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นผนังสามด้านนะคะ ด้านที่เป็นด้านหน้าเนี่ยที่เห็นวิวโค้งน้ำเราก็จะเปิดโล่งเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้กะว่าจะต้องนอนนะคะ ถึงถ้านอนก็นอนได้ก็เช่นว่าเอามุ้งมากางหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่ต้องการที่จะให้รับลมสบายๆนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ช่างก็ตีมาให้ราคาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็คือต่อรองราคาแล้วนะคะ ช่างก็บอกว่าเหล็กมันก็ค่อนข้างแพงด้วยนะคะ แล้วก็ต้องเสริมเสาเหล็กด้านล่างเนี่ยเพิ่มอีกสองต้น เพราะว่าไม่งั้นมันจะแอ่นด้วยค่ะ เนื่องจากว่าหลังคาเราก็เป็นหลังคาลอนคู่ ซึ่งก็ต้องเอ่อรับน้ำหนักให้ได้พอสมควรนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่ตอนแรกเราว่าจะเปิดโล่งนะคะ แต่ทีนี้มองไปเอ๊ะมันดูโล่งเกินไปก็เลยอยากจะเพิ่มอิฐบล็อกที่เป็นช่องลมนะคะ แล้วก็เพิ่มซิงค์ครัวนะคะ ก็มีซิงค์ล้างจานหนึ่งซิงค์ ส่วนอีกบล็อกก็จะมีนิดๆหน่อยๆค่ะ ช่างก็ขอเพิ่มมาอีก สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวลของบ้านหลังนี้ก็เป็น สองแสนสองหมื่นสามพัน บาทแล้วค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ปูกระเบื้องด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะ ที่เห็นเป็นอิฐบล็อกนะคะ ช่องลมอยู่ด้านหน้านั้นก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ เอาไว้ชมวิวโค้งน้ำนี้นะคะ ส่วนระยะเวลาการก่อสร้างนี่ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ตอนแรกที่ช่างบอก แต่พอเราต่อเติมนู่นนี่นั่น ก็คิดว่าน่าจะประมาณเกือบสองเดือนนะคะ เพราะกว่าจะทาสี ถ้ายังไงเสร็จแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ